สวัสดีนะคะ วันนี้ Omega World Class ขอแนะนำหลักสูตร CFO's Agenda ค่ะ หัวข้อนี้จะเป็นเรื่องกลยุทธ์ที่เราจะ transform การเงินสู่คู่คิดของ ซี อี โอ ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรประจำหลักสูตร ดรสุริยะเลิศวัฒนพงษ์ชัยค่ะ
ดีครับคุณกิฟต์ครับครับผมชื่อดรสุริยะเลิศวัฒนพงษ์ชัยนะครับปัจจุบันก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาทางด้านกลยุทธ์แล้วก็เรื่อง Digital Transformation แล้วก็เรื่อง Lean ด้วยนะครับโอกาส Transform เอ่อองค์กรในระดับองค์กรมหาชนอยู่หลายบริษัทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมยังทำงานเป็นกรรมการอิสระในบอร์ดของบริษัทมหาชนด้วยนะครับ
หลักสูตรนี้มีชื่อว่า CFO's Agenda เหมาะกับผู้บริหารในระดับใดและด้านใดบ้างคะ
จริงๆแล้ว ซี เอฟ โอ Agenda เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาสำหรับคนทางด้าน Finance and Accounting โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าถ้าคนในด้านอื่นๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในแง่ที่ว่าจะได้เห็นวาระสำคัญว่าฟังก์ชันงานที่เราเรียกว่า Finance and Accounting เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ มีการ transform ตัวเองไปอย่างไรบ้างครับ คราวนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอในคลาสเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวาระของคน Finance นะครับ บทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับความคาดหวังต่อต่อคน Finance เนี่ยก็คือว่าเราอยากให้คน Finance เพิ่มคุณค่าให้กับธุรกิจมากยิ่งขึ้น ก็คือเปลี่ยนจากตัวเองเป็นแค่ผู้ทำรายการทางธุรกิจ ให้มาเป็นคู่คิด ให้มาเป็นคนที่ช่วยคิดกลยุทธ์นะครับ แล้วก็ทำให้เรื่องของการเงินไปส่งเสริมกลยุทธ์ต่างๆที่เรามีอยู่ในธุรกิจ แล้วก็ทำให้เรื่องทางการเงินนะครับ มีวิธีการทำงานที่สอดคล้องกับสภาวะแวดล้อมของธุรกิจในปัจจุบัน นะครับ
ค่ะ การเป็นคู่คิดของ ซี อี โอ จะช่วยขับเคลื่อนบริษัทหรือองค์กรนั้นๆได้อย่างไร เหตุใดท่านจึงไม่ควรพลาดหลักสูตรนี้คะ
ครับ สิ่งที่เราจะทำการทำความเข้าใจกันในหลักสูตรนี้เลยนะครับ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญมากๆเลย ก็คือเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องคำว่า value added ในธุรกิจนะครับ ก็คือเอ่อเราต้องแยกแยะให้ออกว่าสิ่งที่เราทำในทุกๆอย่างในธุรกิจเนี่ยอะไรคือ value added อะไรคือ non value added นะครับ ซึ่งเราก็จะให้กรอบในการวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้คนทาง finance and accounting นะครับ มองเห็นตัวเองว่าในปัจจุบันเนี่ย อะไรที่เราใส่ขั้นตอนการทำงานเข้าไป แล้วกลายไปเป็นอุปสรรคในธุรกิจ ครับ แต่คราวนี้ โจทย์ที่ต้อง บริหารให้ดีนะครับ แล้วเป็นความสนุกของหลักสูตรนี้ก็คือว่ามันยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆในองค์กรก็คือเรื่องของความเสี่ยง เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะทำให้ธุรกิจดำเนินไปโดยมีความเสี่ยงที่บริหารจัดการได้นะครับ มีการควบคุมที่เหมาะสม เราจะเปลี่ยนให้ Finance เนี่ยเป็นคนที่เป็นคู่คิดและมีความเฉียบคมทางธุรกิจ นะครับ นั่นคือวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้ครับ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนฝ่ายการเงินแล้วก็รวมถึงผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมเรียนรู้หลักสูตรนี้ค่ะ ท่านก็จะได้มุมมองใหม่นะคะ ว่าต่อไป Finance นะคะ ในอนาคตเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญต่อธุรกิจมากขึ้น แล้วก็ก้าวไปสู่การเป็นคู่คิดทางธุรกิจได้อย่างไรค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทางดรสุริยะเป็นอย่างสูงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ